ปีใหม่หลุดปากแอปทักษะออนมีคนคุยแล้วจริงหรือไม่ เปิ้ลนาคอนจุนกสมาเผยไข้หวัดใหญ่ระบาดในครอบครัวทำเอาน้องออกูต้องเข้าโรงพยาบาล แซกชุมแพรับถูกจ้างขึ้นคอนเสิร์ตปะทะก้องห้วยไร่และเบิ้ลปทุมราช ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
นะ
<laughs> เช็คชื่อกันหน่อยสิวันนี้เด็กชายธีรยุทธ์มาหรือเปล่า
มาครับ
เด็กหญิงสาธิดามาไหม
มาค่ะ
มาค่ะ
นะวันนี้ก็เล่นซะหน่อยก็แล้วกัน เพราะเราก็จัดเต็มทุกเทศกาลอยู่แล้วนะฮะสำหรับวันเด็กแห่งชาติวันพรุ่งนี้นะวันเสาร์ที่
ค่ะ
2 ของเดือนมกราคมนั่นเองนะครับอยู่กับอูธีรยุทธ์แล้วก็
ค่ะ
aimsatida ต้องใช้คำว่าเด็กชายไหมกับเด็กหญิง
ไม่ต้องเพราะว่าเราผ่านยุคนั้นมานานแล้ว
กระดากปากนะฮะ เอามาดูความสวยของแอนนาเสืองามเอี่ยมซะหน่อยดีกว่านะฮะเมื่อวานนี้เรียกว่าตาชเฉิดฉายบนเวที Miss Universe นะครับในรอบ Preliminary นั่นเองนะฮะก็จัดเป็นครั้งที่ 71 แล้ว คนไทยทั้งประเทศก็ส่งกำลังใจให้เธอดูสิพกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าเดินทางเลยจริงๆ
เราอะชอบชุดว่ายน้ำเรารู้สึกว่าชุดว่ายน้ำแอนนาเดินดีมากแบบ
แบบใหม่แบบสับ
สับมาก
นี่นะฮะเมื่อวานนี้ก็มีชุดว่ายน้ำชุดประจำชาติด้วยนะครับก็จัดกันที่นิวออร์ลีนอเมริกานะครับแอนนาเองก็ไม่ทำให้แฟนๆนางงามผิดหวังนี่มาพร้อมกับชุดสีออกส้มๆนะ
เนี่ยชุดเนี้ย ใช่ค่ะ
แล้วก็ผ้าคลุมนะฮะคือสิ่งที่หลายคนสงสัยก็คือผ้าคลุมสีขาวเนี่ยด้านหลังมีใบหน้าของใครแล้วก็เป็นเหมือนแบบลักษณะการแปะเพิ่มด้วยหรือเปล่านะครับ
อืม
เขาบอกว่าคอนเซปต์ของผ้าคลุมนี้เนี่ยต้องการจะสื่อออกมาถึงความหลากหลายทางเชื้อชาติสีผิวนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครขอแค่ลงมือทำก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้นะครับชุดนี้ผ้าคลุมนี้สร้างสรรค์โดยคุณโลเลทวีศักดิ์นะครับในคอนเซปต์ Power Unity แล้วก็มาสวยกันต่อแบบเกินต้านในชุดราตรีนะฮะที่เกิดจากเรื่องราวชีวิตของเธอชุดราตรีนี่คือฮามาก
อืม
เพราะว่ามีการใช้วัสดุที่แบบเหมือน reuse ด้วยนะฮะก็มีคอนเซปต์ว่า Hidden Precious Diamond Dress ความงามของเพชรอันล้ำค่าที่ถูกซ่อนอยู่นะครับ
เท่นะ
ใช่มีความเก๋แล้วชุดออกมาเนี่ยคอนเซปต์ดีทำออกมาก็สวยด้วย
อืม
นะสำหรับนางงามเองก็เขาเรียกว่าใส่ขึ้นมาก็โอ้โหทั้งส่งทั้งเสริมกันเลยทีเดียว
แล้วมันแบบระยิบระยับเวลาโดนไฟด้วย
ใช่ครับเพราะว่า รังสรรค์ผ่านวัสดุเหลือใช้นะฮะนั่นก็คือฝากระป๋องอลูมิเนียมนะฮะด้วยเทคนิค Jewelry Detail นะครับแล้วก็มีการนำเพชรมาร้อยเรียงต่อกันนะครับ
อืม
ส่วนชุด ประจำชาติของแอนนาเนี่ยก็มาในชุดสีขาวแบบนี้ฮะ
ประจำชาติ ว้าว
สงกรานต์เทวีครับเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลสงกรานต์นะฮะได้รับแรงบันดาลใจจากนางสงกรานต์ประจำปีนี้ 2566 ชื่อว่านางกิมิทาเทวีนะครับลวดลายของชุดมาจากหัตถศิลป์หัตถกรรมผ้าทอโบราณเป็นผ้าทอลายน้ำไหลนะครับประดับตกแต่งด้วยงานปักลูกปัดคริสตัลแล้วก็เลื่อมนะฮะรวมถึงมีการนำขวดน้ำที่เหลือใช้จากการบริโภคนะมาประยุกต์ให้มีความทันสมัยด้วยนะฮะโอ้มีที่มาที่ไปแทบทุกชุดเลยจริงๆ
เมื่อวานเขาก็เดินกันหลายชุดแล้วต้องบอกว่าเธอทำได้ดีมากแล้วก็ติด
ยิ้มสวยมากด้วย
top 10 ติดโผในหลายๆโผด้วย
อ๋อตัวเต็งต่างๆ
ตัวเต็งค่ะ
ที่แบบต่างชาติเขาจะเคาะมาเลยว่าใครในปีนี้โดดเด่นบ้างเธอเองก็เข้าไปอยู่ในนั้นแต่ก็มีบางโผที่แบบไม่ติดเหมือนกันก็เห็นแชร์กันอยู่ในกลุ่มนางงามนะฮะแล้วเขาก็ใส่กันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเหมือนกันจริงๆทุกปี
ใช่ เรียบร้อย โอ้เมื่อวานก็มีดราม่าเพราะว่าคุณน้ำตาลอดีต Miss Universe Thailand เขาก็ออกมาเขียนตัวเต็ง5คน
แต่ไม่มีแอนนา
ซึ่งไม่ได้มีแอนนาเสือแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของ
อ๋อ
ความชอบส่วนบุคคลนะเขาก็มีเหตุผลมา support นะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปโจมตีกัน
ครับ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะจริงๆนะฮะ
ดีดีดีค่ะ ก็ร่วมเป็นกำลังใจให้เธอดีกว่าเนาะในวันที่15ใช่ไหมพี่อู๋
ใช่ ถูกต้องฮะ 15 มกราคมนะฮะสำหรับรอบ final นะครับเราจะได้ทราบกันแล้วว่ามงจะไปลงที่หัวใครนะฮะ Miss Universe คนล่าสุดนะครับในช่วงเวลา 7 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทย 15 มกราคม
อาจจะต้อง ตั้งนาฬิกาปลุกกันหน่อยเช้าตรู่หน่อยในวันอาทิตย์
ก็ prelim ก็ตั้งปลุกเหมือนกัน
ใช่แต่ prelim ยังเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ไง
ฮะ
15เป็นวันอาทิตย์บางคนอาจจะต้องแบบ พิเศษขึ้นมาหน่อยเพื่อมาดูแอนนานะคะยังไงเอ็มเชื่อว่าหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเอ็มเองคนนึงแหละจะต้องตื่นมาเชียร์เธอแน่นอนนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยมนั่นเองนะ ตอนที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่าเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าเราก็ใส่ชุดมาต้อนรับเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมนั่นก็คือวันเด็กนะคะไปดูเรื่องราวของบ้านนี้ดีกว่าพี่แมทธิวแล้วก็พี่ลิเดียเห็นเขาบอกว่าน้องเดมี่ตอนนี้อยู่ในช่วงอะไรรู้ไหมพี่อู๋
ยังไง
วัยทองของเด็ก
โอ
เราก็เพิ่ง้ได้ยินคำนี้เหมือนกันปกติวัยทองคุณผู้ชมเราก็จะนึกถึงผู้สูงอายุหน่อย
ครับ
ใช่ไหมที่แบบหก
แต่เด็กเขาจะมีวัยทอง2 ขวบเป็นวัยที่ต่อต้านบอกหยุดนั่นแหละทำตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นต้องถ้าเราอยากจะให้เขาทำอะไรต้องพูดตรงกันข้าม
จริงเหรอ
ก็คือ <laughs>
เหมือนแบบ
บอกไม่ต้องกินข้าวนะลูกเดี๋ยวเขาจะกิน
อ้อนวอนหน่อย ก็ออกอีเวนต์กันรัวๆเลยสำหรับลูกคนดังนะคะก็ครอบครัวนี้เลยแมทธิวลิเดียค่ะที่วันนี้ควงลูกชายอย่างน้องดิแลนนะคะแล้วก็ลูกสาวอย่างน้องเดมี่มาออกอีเวนต์ค่ะพร้อมให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนอย่างสนุกสนานว่าตอนเนี้ยป่วนชุลมุนดีนะคะแต่อยู่บ้านยิ่งกว่านี้อีกเขาบอกเนี่ยคือมาข้างนอกอ่ะเห็นป่วนแล้วอยู่บ้านหนักกว่านี้
ครับ นี่เบาแล้วนะ
เบาแล้วแถมเมาส์ถึงน้องเดมมี่ค่ะบอกว่าตอนนี้เริ่มพูดเก่งกำลังแสบเลยและอยู่ในช่วงวัยทองของเด็กอารมณ์ในแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยนะก่อนเล่าถึง moment ไปโรงเรียนวันแรกด้วยด้านเดมมี่หลุดปากทันทีบอกว่าอะไรรู้ไหม ไม่ชอบไปโรงเรียน พร้อมบอกว่ามีเพื่อนชื่ออึช่าง อันนี้ไม่แน่ใจขออภัยว่าเราอ่านถูกหรือเปล่า
ช่างเหรอ หรือเขาเป็นคนเกาหลี
อึช้างอ๋อ
อ๋อ
พูดยังไม่ชัดเท่าไหร่ทีมงานแจ้งมา ส่วนเรื่องที่หยุมไหล่นางเอกสาวคนดังคุณใหม่ดาวิกานะคะลิเดียยืนยันด้วยตัวเองครั้งเลยว่าน้องอะแค่เล่นไม่ได้หยิก เพราะคิดว่ามีอะไรติดอยู่จริง ซึ่งเจ้าตัวไม่เคยสอนลูกให้หยิก แต่วันนั้นอะเดมี่เป็นอะไรไม่รู้คึกมาก
อ๋อ
<laughs>
เดมี่ชอบไปโรงเรียนไหมคะ
ไม่ชอบไปโรงเรียนเหรอคะเพื่อนเดมี่ชื่ออะไรคะ
อ้าว
4 3
พอดีเขาไปเชียงใหม่มา แล้วมันจะมีที่ที่เขาเอาอึช้างมารีไซเคิลเป็นกระดาษพาก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
ชอบมาก
ติดใจอึช้าง
เริ่มพูดเยอะค่ะ
เริ่มพูดเยอะ
แต่ก็เป็นวัยทองแล้วค่ะ2-3 ขวบเนี่ยค่ะ ก็จะแสบนิดนึงงอแงนิดนึงอะค่ะ เดมี่คะเดมี่หยิกพี่ใหม่ทำไมคะ อยากหยิก
ไม่ได้หยิกไม่ได้หยิกเล่นเดินเล่นก็เล่น
เล่น มันมีอะไรติดแขนพี่ใหม่ใช่ไหมมันมีอะไร มีแมลง ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ได้แบบสอนให้เขาแบบไปหยิกอะไรอย่างเงี้ยนะคือเขาอยากเล่นเขาไปจับแขนคือแบบอย่างเงี้ยเขาจับพ่อเขาก่อนแล้วก็จับคอพ่ออย่างงี้ก่อนแล้วเสร็จก็เห็นพี่ใหม่แล้วก็จับอย่างงี้ แต่ว่าด้วยรูปที่เป็นภาพนิ่งอ่ะมันแบบมันดูแบบ <laughs> ใช่ค่ะแต่เขาไม่รู้หรอกว่าหยิกคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่
เอ็นดูความน่ารัก
อุ้ย หมันเขี้ยว
นะ
<laughs>
ก็พ่อแมทออกมาบอกแล้วไงว่าน้องอ่ะ ต้องการจะหยิบไฝ
อ่า
บริเวณไหล่ของพี่ใหม่ออกให้
เนี่ย
พยายามจะแกะเอ๊ะทำไมมันไม่ออกเพราะว่าไปแกะของคุณพ่อก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวนะฮะนี่ลูกสาวคนสวยของแม่แอฟทักษะออนนะครับออกมาให้สัมภาษณ์แกล้งคุณแม่เขาว่างี้นะ เพราะว่ามีการปล่อยโป๊ะฮะน้องปีใหม่ปล่อยโป๊ะบอกว่าคุณแม่แอฟเนี่ยมีหนุ่มคุยอยู่แล้วก็บอกถึงสเปคคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนใหม่ของคุณแม่ด้วยว่าต้องเป็นคนดีนะแล้วก็สามารถฝ่าฟัน10ด่านที่หนูตั้งเอาไว้ให้ได้
<laughs> 10ด่านเลยเหรอลูก
10 ด่านนะครับแล้วก็แม่แอฟเองก็ออกมาบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องหัวใจหรอกแต่ว่าก็คือ ถ้ามีเข้ามาก็พร้อมจะ
เปิดรับ
พูดคุยเปิดใจอะไรแบบนี้นะฮะ
อืม
ส่วนที่หลายคนสงสัยความสัมพันธ์กับหมวดอ๋อที่ดูจะสนิทกัน แบบมากๆด้วยแม่แอฟก็ยอมรับว่าตอนนี้เหมือนคนในครอบครัวคือสนิทกันจริงแต่ว่าเป็นแค่พี่น้องนะครับ
อ่ะ อืม
ไหนใครบอกว่าจะไม่ อะไรนะหนูว่าหนูอารมณ์ไม่ดีแล้วหนูเหนื่อยแล้วหนูไม่อยากสัมภาษณ์แล้ว มีคนคุยเหรอ
จริงๆหรือเปล่าคะพี่ใหม่ค่ะ
ไม่จริง อ้าวไม่อยากแล้วเหรอ
ก็โอเคนะ
อ๋อถ้ามีก็โอเค นะคะ
จะได้ซื้อของเล่นให้ปีใหม่เต็มบ้านเลย
โอ้นี่หวังผล ถ้าต้องมีต้องเป็นยังไงคะ ถ้าจะมีต้องเป็นยังไงโอ้โห ต้องถูกใจปีใหม่แล้วยังไงถึงถูกใจ
ก็คือทำสิ่งที่ปีใหม่พูด
เออ
แล้วก็เป็นคนดี
ต้องเป็นคนดี
ต้องผ่านด่านปีใหม่ก่อนใช่ไหมคะ
มี10 ด่านเลย
10 ด่านเลย เป็นพี่น้องกันค่ะตั้งนานแล้วค่ะแล้วก็ โอ้โหน่าจะเป็นพี่อ๋อน่าจะเป็นพี่ที่รู้จักแล้วก็ ดูแลกันมาก็10-20 ปี
ตอนนี้ไม่อยากสัมภาษณ์พี่แอฟละอยากดึงน้องปีใหม่มาสัมภาษณ์เดี่ยวไม่เดี่ยว
เด็ก เด็กไม่โกหก <laughs> เขาว่าอย่างนี้
แซวเล่นแซวเล่น
นะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราเลิกคาบแรกกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อกันที่คาบที่2นะฮะมีเรื่องราวของพี่เวไทเทด้วยที่พี่นานาเนี่ยเขาออกมาอัปเดตหลังพี่เวเขาตกเวทีนะฮะช่วงหน้าติดตามกันครับ
ค่ะ อยู่ในคาบที่2ของเรานะคะ Pop News Daily ค่ะช่วงนี้วิชาภาษาไทย
วิชาอะไร อ๋อโอเค
<laughs> ไม่วิชาอะไรดีอะเพราะว่าเรื่องนี้เราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่ระบาดมาฝากกัน
อ่า เข้าข่าวเลย
เข้าข่าวเลยสุขศึกษาอย่างนี้
ลืมไปหมดแล้ววิชานี้เรียนเกี่ยวกับอะไรเนี่ยลืมแล้ว
ครอบครัวพี่เปิ้ลกับพี่จูนนั่นเองนะคะออกมาบอกว่าตอนนี้หลายๆครอบครัวต้องระวังเลยนะคะยิ่งมีลูกเล็กเพราะว่าไข้หวัดใหญ่ระบาดในครอบครัวค่ะเผยบอกว่าตอนนี้ลูกๆทยอยเข้าโรงพยาบาลกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแต่ที่หนักสุดเห็นจะเป็นลูกชายคนเล็กอย่างน้องออกู๊ดที่ต้องหามส่งโรงพยาบาลกระทันหันนะคะไข้ขึ้นสูงและมีอาการชักด้วยหลายครั้งทำให้ต้องเข้าเครื่องสแกนสมองเลยนะคะซึ่งทางแพทย์ก็บอกว่าถ้ามาถึงมือหมอช้ากว่านี้อาจจะอันตรายมากนะแต่ตอนนี้คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าน้องปลอดภัยแล้วค่ะ
ครับ
เริ่มจากออก้าก่อนค่ะ
เอ้ยออก้าหลังๆเลย
เออใครก่อนว่าเดี๋ยว
เกตแล้วก็ออกูดแล้ว
อ๋อ เกตไปด้วยเหรอ
เป็น
เกตไม่ได้เป็น
เกตเป็นหวัดแม่ออก
เดี๋ยว ลืม
โอ้ตายสัมภาษณ์กันงงๆแล้ว
ก็เป็นด้วยคนนี้เขาก็ไข้หวัดสายพันธุ์เอแต่ว่าเขาตัวเล็กแล้วเขาไข้วันครึ่งแล้วยังไม่ลงก็เลยมีอาการแบบชัก พอชักปุ๊บเราอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีคุณหมอก็เลยแบบนั้นขอจับสแกนสมองได้ไหมเพราะปกติไม่ควรจะชักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สแกนสมองแล้วก็รอดูอาการก็ตกใจใจหายเหมือนกันค่ะครั้งแรกในชีวิตณตอนนี้ไม่มีผลกระทบอะไรค่ะไม่ได้มีอะไรก็คือเป็นจากการที่เป็นไข้ มาจากการเป็นไข้สูงค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องราวของพี่เวไทเทเนียมกันบ้างนะครับ เพราะว่าพี่เวเนี่ยเขาไปเล่นคอนเสิร์ตช่วงก่อนปีใหม่นะ
โอ้โหดูดิ
ปรากฏว่าในช่วงที่อยู่บนเวทีเนี่ยก็คืออ่ะด้วยความที่วงเขาเป็นแรปเปอร์ใช่ไหมล่ะ
เขาต้องโดดอ่ะ
ถูกก็ต้องโดดกันนะฮะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขณะเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดระยองนะครับ ตกเวทีจนต้องถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลอย่างกระทันหันนะฮะ แล้วก็มีเป็นเหมือน IG Story ออกมาเข้าเฝือกอยู่ที่ขาข้างซ้ายนะครับ
อืม
งานนี้ไปเจอพี่นานาก็เลยถามถึงอาการของพี่เวนะ พี่นานาก็บอกว่าตอนแรกคิดว่าแค่ขาพลิก แต่ปรากฏว่าขาหักนะครับ หนักกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
โอ้โห
คุณหมอก็เลย สั่งให้พักเนี่ยเป็นเวลา 2 เดือนด้วยกันนะฮะ พี่เวก็บอกว่ายังอยากจะออกไปเล่นคอนเสิร์ตที่รับไว้อยู่นะ แบบนั่งรถเข็นก็อยากไปเหมือนกัน เพราะว่าไม่อยากจะให้เสียงานที่รับไว้ครับ
อื ม
ตกใจมากค่ะ เป็นการแบบว่า ทิ้งท้ายที่แบบว่าไม่ควรเลยเนาะจริงๆแล้วแต่ก็เป็นอุบัติเหตุก็เข้าใจ คือเป็นคนที่เล่นคอนเสิร์ตแล้วชอบกระโดด ไปถามให้หน่อยไม่รู้ทำไม ก็จะกระโดดทำไม ก็คงจะสนุกแหละเต็มที่ขาพลิกพลิกปุ๊บตึ๊กตึ๊ก หักเลยค่ะเขาตอบว่าเขาจะยังไปเล่นคอนเสิร์ตนะคะ ไม่รู้ว่าแฟนๆจะอยากดูหรือเปล่าเขาบอกเขาอยากจะไปเล่นแบบยังไงนะลูก daddy จะนั่งวีลแชร์
นั่งเรือแชร์
ใช่ daddy จะนั่งวีลแชร์จะกระโดดน้อยจะนั่ง อย่างนั้นอ่ะเขาบอกว่ามันก็ เขาทำได้เขาว่าอย่างเงี้ย
เข้าใจแต่ดีแหละเพราะว่าคนเราอ่ะขาหักแต่ใจมันไม่ได้เป็นอะไรเสียงเราก็ยังปกติ
ขาหักแต่ไม่อยากพักเพราะรับงานไว้อย่างนี้ด้วย
ก็ ถูกต้อง
นะแต่ว่าจริงๆ พูดถึงบรรยากาศคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าเป็นฮิปฮอปเนี่ยโดดยับยับเลย
อืม
โดดเยอะกว่าชาวร็อกอีกมั้ง
ถูก ไม่แต่จริงๆทุกคอนเสิร์ตแหละนักร้องเขาก็ enjoy เขาก็ต้องเต็มที่ยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับเวทีต่างๆก็ต้องให้มันแข็งแรงรองรับน้ำหนักใช่ไหม
ใช่ ครับ อ่า ครับผม
ตอนที่อีกหนึ่งข่าวค่ะนี่เป็น3หนุ่ม3มุมแห่งวงการเพลงลูกทุ่งเลยนะคะคุณแซคคุณเบิ้ลแล้วก็คุณก้องห้วยไร่นี่3คนนี้มีข่าวมาว่าเอ๊ะไม่ถูกกันจริงไหมไม่ลงรอยกันหรือเปล่านะคะล่าสุดนักร้องหนุ่มหัวใจลูกทุ่งสุดฮาอย่างคุณแซคชุมแพเปิดใจขำๆค่ะบอกว่ามีปัญหาไม่ลงรอยกับก้องห้วยไร่แล้วก็เบิ้ลปทุมราชเพราะเจอกันทีไรไม่เคยพูดดีๆกันเลยแล้วก็ยอมรับนะมีผู้จัดงานเนี่ยอยากจ้างพวกเขาทั้ง3คนไปขึ้นคอนเสิร์ตแบบปะทะกันเลยนะคะซึ่งแซคก็พูดติดตลกบอกว่าอยู่คนละเวทีจะดีกว่าเนื่องจากเดี๋ยวเวทีแตกแต่ที่พูดมาทั้งหมดคุณผู้ชมพูดเล่นนะเพราะว่าจริงๆเขาบอกว่าทั้ง3คนน่ะสนิทกันมากค่ะ
ก็เคยมีเจ้าภาพแล้วคุยกับ ผมกับเบิ้ลนั่นแหละครับว่าอยากได้สามคนเนี่ย ขึ้นไปแบบว่าบนเวทีเดียวกันผมไม่รู้ว่ามันจะ happy หรือเปล่านะฮะ อาจจะพังหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะเพราะว่าเราสามคนอาจไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ ครับผมเขาชอบแกล้งนะ สนิทสนิทครับครับผมคือเอาจริงๆแล้วพวกเราอะเวลาที่อยู่ด้วยกันอ่ะ มันไม่มีใครแบบพูดดีด้วยกันเลยอ่ะคือต่างฝ่ายก็ ต่างกันนะ ครับผม
อยากเห็นนะสามคนนี้ร้องเพลงบนเวทีด้วยกัน
รอเลยผมว่าเขาไม่ได้ร้องหรอกเขาเล่นตลกส่วนใหญ่นะโดยเฉพาะ
<laughs> แต่เขาร้องเพราะกันทั้งสามคนน่ะ
จริงแล้วคุณก้องห้วยไร่นี่คือตลกมาก
<laughs>
ลั่นจริงๆไปนั่งดูหมู่สองนี่ไหล่สั่นเพราะคุณก้องออกมานะฮะ
ค่ะ
อ่ะมาคราวนี้เราอยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะฮะมาติดตามกันสำหรับการพูดคุยกันสดๆเลยกับผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนะฮะ
อืม อืม
ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นั่นเองนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนหรือว่า BDMS เปิดเวทีพูดคุยสดกับคุณชัชชาตินะครับเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดภายใต้คอนเซปต์ Help Bring Wealth ในกิจกรรม Coffee Club on Tour by BDMS นะครับงานนี้คุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับที่จะมาเจาะลึกเคล็ดลับการสร้างสมดุลชีวิตควบคู่ไปกับการมีสุขภาพที่ดีนะครับเพื่อนำไปสู่ความมั่งคั่งและความสำเร็จที่ยั่งยืนของท่านชัชชาตินะครับกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคม เวลา 5 โมงเป็นต้นไปณอุทยานเบญจสิริพร้อมพงษ์นั่นเองรวมถึงคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนทาง
อืม
Facebook Fanpage PPTV 36 30 ท่านนะครับจะได้รับเสื้อยืด Coffee Club Society 1 ตัวอุ๊ยอยากได้
อืม
เป็นแฟนรายการของคุณสุทธิชัยอยู่แล้วนะฮะแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 18 มกราคมนะครับก็สำหรับคนที่ลงทะเบียนรับเสื้อไม่ทันก็ยังสามารถใส่เสื้ออื่นๆไปร่วมงานกันได้นะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกไปหน้างานสามารถรับชมสดได้ 3 ช่องทางออนไลน์เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันครับ PPTV HD 36 นะครับก็สำหรับกิจกรรมดีๆที่ทาง BDMS จัดให้แบบนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
โอ้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ ถ้าได้เจอกับท่านผู้ว่าชัชชาติเพราะเอ็มเองยังไม่มีโอกาสได้เจอท่านแบบตัวเป็นๆ
ต้องไปชนมือ
ติดตามผ่านในไลฟ์เท่านั้นยังไงกิจกรรมดี
ใช่ไหม
ๆ แบบนี้ฝากไว้ด้วยนะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่กับเอ็มอูต่อใน Pop News Daily ค่ะ
คาบ3นะฮะ
อยู่กันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายละใน Pop News Daily ค่ะ ตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะ กับเป็นข่าวที่เราต้องแสดงความเสียใจค่ะนางแบบคนดังนะคะที่จากไปด้วยวัย 56 ปีนั่นก็คือคุณทาเทียนานั่นเอง ถ้าใครเห็นภาพนี้ก็จะคุ้นเคยดีนะคะนางแบบชาวเยอรมันทาเทียนาพาทิสค่ะเสียชีวิตแล้วด้วยวัย 56 ปีนะ ตามรายงานของนิตยสารแฟชั่นอย่าง Vogue ที่ตีข่าวออกมาค่ะ ซึ่งทาเทียนาพาทิสเป็นหนึ่งในนางแบบที่โดดเด่นที่สุดนะของปี 1980 และ 1990 ซึ่งเธอถูกมองว่าเป็นหนึ่งในซูเปอร์โมเดล 5 อันดับแรกเลย และได้ขึ้นปกนิตยสาร Vogue ร่วมกับนางแบบอื่นๆ เช่น นาโอมิแคมเบล คริสตี้ เทลิงตัน ลินดา เอวาเจเลนติสนะคะ แล้วก็ซินดี้ ครอฟอร์ด คืออ่านชื่อมาคือดังหมดเลย แล้วก็เมื่อกี้คือรู้เลยว่าเธอเป็นคนที่หุ่นดีและหน้าสวยมากด้วย
ใช่ฮะ
ก็จากพวกเราไปค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะ ซึ่งครั้งล่าสุดที่เธอปรากฏตัวบนแคทวอล์กเนี่ยก็คือการแสดง Etro ในเดือนกุมภาพันธ์ 2019 ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสัปดาห์ Fashion Week ในเมืองมิลานนั่นเอง ส่วนสาเหตุในการเสียชีวิตตอนนี้หลายคนก็ยังไม่ทราบ เพราะว่ายังไม่มีการเปิดเผยสาเหตุที่แท้จริงนั่นเอง
ครับผม เป็นคนที่สวยจริงๆ
เท่เนาะคือบุคลิกต่างๆ
ใช่
เกิดมาเพื่อเป็นนางแบบเลย
อีกหนึ่งความสูญเสียนะฮะ คราวนี้เกิดขึ้นกับวงการเพลง Rock and Roll นะครับผมสำหรับคุณเจฟเบคนั่นเองนะฮะ ถือว่าเป็นตำนานมือกีตาร์เจ้าของสมญานามกีตาร์พูดได้นะครับ ก็คือเป็นสุดยอดมือกีตาร์เทพแล้วนะครับ จากไปอย่างกระทันหันด้วยโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากแบคทีเรียด้วยวัย 78 ปีนะครับ เมื่อวานนี้เรื่องราวน่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับวงการนางแบบก็นี่แหละฮะ วงการ Rock and Roll นะครับ เมื่อคุณเจฟเบคที่เขาเสียชีวิตกระทันหันนะฮะ จากไปเมื่อวันที่ 10 มกราคม พศ 2566 นะครับ ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคุณเจฟเบคเคยถูกเสนอชื่อให้เป็นหนึ่งใน Rock and Roll Hall of Fame ในปี 1992 ด้วย ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของ The Yardbirds แล้วก็ได้รับการเสนอชื่ออีกครั้งในปี 2009 ในฐานะศิลปินเดี่ยว ซึ่งคุณเบคเนี่ยเขาสามารถชนะรางวัล Grammy Awards 8 สมัยนะ
โอ้โหคือสมัยหนึ่งก็ยากแล้วคุณผู้ชมนี่เขาชนะมา
โอ้โห
8 สมัยเลยนะคะ ยังไงก็แสดงความเสียใจกับการสูญเสียด้วย ทั้งในวงการแฟชั่น แล้วก็วงการดนตรีนั่นเองนะ
ครับ
ตอนที่เรื่องราวของวันเด็กดีกว่าถามพี่อู๋ก่อน พรุ่งนี้มี plan จะพาน้องไอริไปเที่ยวไหนบ้างหรือเปล่า
ไปดูรถถัง
จริงปะ
เรือดำน้ำ
หรือว่าจะไปซาฟารีเวิลด์อีกคุณชอบพาลูกไปสวนสัตว์มาก
บัตรรายปีหมดอายุไปยังไม่ได้ต่อเลย เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
<laughs> สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนดีนะคะพรุ่งนี้ได้เจอแน่นอนกับทั้งอุลตร้าแมนแล้วก็มาสไรเดอร์พาลูกๆนะคะน้องๆหนูๆไปเที่ยวกันได้เลยนะคะเนื่องจากวันเด็กแห่งชาติ 2566 นั่นเองนะคะก็มีการสร้างความสุขกันในทุกๆปีนะคะรวมถึงคำขวัญวันเด็กพี่อู๋รู้ไหมเราได้มาแล้วจากท่านนายกของเรานะคะนั่นก็คือท่าน
เรียนอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเหรอ
ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองนะคะเขาบอกว่าคำขวัญปีนี้ให้มาแล้วรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี
ไม่ใช่นะ คือฟังดูแล้วมันก็แบบจำง่ายนะแต่เราก็จำไม่ได้เท่าไหร่
จำง่ายแต่จำไม่ได้ค่ะด้านผู้ว่าชัชชาตินะคะก็มีเหมือนกันนี่เขาบอกว่า
ครับ
in trend มากเพราะว่าท่านผู้ว่าบอกไว้ว่าเรียนอย่าง bad sad อย่างบ่อยสู้อย่าถอยค่อยๆสร้างพลังใจ
เดี๋ยว ท่านบอกว่าเรียนอย่าแบด
อ๋อ
ไม่ใช่อย่างแบดนะน้องเอม
ขออภัยคุณผู้ชม
คุณอย่าเติมงองูเข้าไปให้ท่านชัชชาติสิ ความหมายเปลี่ยน
เรียนอย่า bad
ใช่
sad อย่าบ่อยสู้อย่าถอยค่อยๆสร้างพลังใจค่ะ
เออ ครับ
โดยบอกอยากให้เด็กๆตั้งใจเรียนให้สนุกเศร้าผิดหวังได้ให้พยายามมองโลกในแง่บวกค่อยๆสู้บ้างแพ้บ้างชนะบ้างเป็นประสบการณ์นะคะและเรื่องของกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญในการทำทุกอย่างนั่นเองส่วนอย่างที่เอ็มบอกไปใครยังไม่รู้ว่าจะไปไหนจะพาลูกหลานไปไหนนะคะก็อยากจะให้ไปร่วมย้อนวัยกันอีกครั้งเพื่อพบความสนุกนะคะที่ทาง Dex Club ได้ขนทัพอุลตร้าแมนแล้วก็มาสค์ไรเดอร์ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นล่าสุดมาให้พวกเราได้เจอกัน
นี่เรียกว่า ส่งพลังความสุขมาที่เมืองไทยนะฮะ ทั้งสองท่านนี้เคยมาที่ช่องของเรานะครับผมก็เป็น Mask Rider ในซีซั่นใหม่ๆนะชุดก็จะแบบเปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
ก็ส่งตรง character ลิขสิทธิ์แท้มาจากญี่ปุ่นเลย นอกจากนี้ภายในงานก็ยังมีกิจกรรมความสนุกสุด Exclusive มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแชะภาพใกล้ชิดกับหุ่นเป่าลมที่มีความสูงถึง 4 เมตรด้วยกันนะฮะไซส์แบบใหญ่เบ้กเลย
อืม
เล่นเกมลุ้นของขวัญภายในงานด้วยสำหรับคนที่สนใจสามารถไปร่วมความสนุกได้ที่ศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัยนะครับ ก็จะได้พบกับเหล่าอุลตร้าแมนเด็กสเกอร์ใช่ร่างล่าสุดนะครับ ส่วนที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล21 อันนี้ไปพบกับ Mask Rider ที่สำคัญวันเด็กปีนี้เขาจัดความสนุกให้ทั้งวันที่ 14 แล้วก็ 15 เลยนะครับ ใครที่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้ แล้วก็เห็นมี ข่าวออกมาว่าเด็กๆขึ้นรถเมล์ฟรีด้วย
โอ
นี่ว่าจะพาไอริไปขึ้นสาย
้
8 ดู
ก็ลองดูจะซิ่งแค่ไหน แต่ว่าปีนี้ก็ถ้าเกิดเราจะพูดถึงวันเด็กอ่ะ
ฮะ
จะไม่พูดถึงวง Paper Plane ไม่ได้นะ เพราะเพลงเขาก็คือเป็นแบบขวัญใจวัยรุ่นฟันน้ำนมใช่ไหม
สรุปเขาไปซาฟารีเวิลด์เหรอ
อุ๊ย
เดี๋ยวผมไปต่ออายุสมาชิกก่อน
นี่ไงกำลังจะบอกเลยว่า
เพราะล่าสุดเนี่ยเปิดให้ลูกฟังเพลงทรงอย่างแบดฟังหนึ่งรอบพัมได้แล้ว
คือก่อนหน้านี้ลูกสาวพี่อู๋เขาจะทำคาเฟอีน ตอนนี้ก็จะมาทำทรงอย่างแบดนะคะ ก็สนุกสนานกันละกัน แล้วก็ท่องเที่ยวให้ปลอดภัยค่ะ
ใช่ครับผมยังไงก็สุขสันต์วันเด็กด้วยนะฮะวันนี้เลิกคาบครับนักเรียนเอมแล้วก็นักเรียนอูลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะเดี๋ยวทิ้งท้ายวันนี้ด้วยทรงอย่างแบดก็แล้วกันขวัญใจเหล่าวัยรุ่นฟันน้ำนมทั้งหลายจากวง
อืม ค่ะ
Paper Plane นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพอหนุ่ม bad boy bad boy ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy Yo.